สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับการแนะนำ 4 อันดับมือถือที่ต้องบอกว่า เป็นตัวโหด เป็นตัวแรงแถมยังลดราคาเยอะมากๆ แล้วก็เป็นตัวคุ้มที่สุดในงบไม่เกิน 3,000 บาทอีกด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหรือว่าเพื่อประหยัดเวลาของทุกคนนะครับ ตัวแรกหรือว่าอันดับที่ 4 จะเป็น Samsung Galaxy A07 LTE ก็เป็นมือถือราคาประหยัดตัวใหม่ล่าสุดของทาง Samsung ตัว RAM 4 ความจำ 64 ช่วงลดราคาจะขาย 2,500 บาท แต่ถ้าอยากได้ความจำ 128 กิก ก็จะมีราคาประมาณ 3,500 บาท แต่ถ้าเพิ่มงบไม่ได้จริงๆ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ทุกตัวที่เอามาแนะนำในคลิปนี้ สามารถเพิ่ม micro SD card ได้หมดเลย โดยเจ้า A07 รุ่นนี้ก็เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ พร้อมกับหน้าจอ PLS LCD 6.7 นิ้ว ความละเอียด HD Plus Refresh Rate สูงขึ้นเป็น 90 Hz มากับ Android 15 แต่ว่าอัปเดตได้อีกยาวๆถึง 6 ปี มากับ CPU ตัวแรงเลย อย่าง MediaTek Helio G99 ปกติในช่วงต้นปี 2025 เราจะเห็นใส่มาในมือถือราคา 5-6,000 บาท แต่ในปัจจุบัน Samsung ก็ใส่เข้ามาในมือถือราคา 2,000 กว่าบาท ก็แน่นอนว่าแรงกว่าตัวอื่นเยอะเลย ใช้งานทั่วไปเล่นเกมกราฟิกกลางๆ สบายๆ แน่นอน โดยที่เขาจะมีกล้องหลังมาให้ 2 ตัวนะครับ ตัวหลัก 50 ล้าน แล้วก็ตัว 2 จะเป็นกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะได้ความละเอียด 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าแล้วก็สแกนนิ้วที่ปุ่ม power รองรับ Wi-Fi 5 GHz รองรับ 4G ลำโพงตัวเดียว ทนน้ำ IP54 และได้แบต 5,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ ถ้าไม่ติดที่การดีไซน์นะครับ แล้วก็อยากได้ตัวคุ้มสุดในงบนี้ ผมบอกเลยว่าไม่มีใครสู้ A07 รุ่นนี้ได้เลย ทั้งในเรื่องการอัปเดตในเรื่องกล้องความปลอดภัยความลื่นไหลต่างๆ ระบบชาร์จแล้วก็การใช้งานระยะยาว ต้องบอกว่าตัวนี้ให้มาดีมากๆ แล้วก็ไปต่อกันนะครับกับอันดับที่ 3 ของเราอย่าง Tecno Spark 34 ก็เป็นตัวคุ้มตัวครบแถมยังดีไซน์สวยรุ่นใหม่ของ Tecno ปัจจุบันตัวแรม 6 ความจำ 128 ในช่วงลดราคาเขาจะขายแค่ 2,900 บาท โดยที่เขาจะมากับหน้าจอ IPS LCD 6.67 นิ้ว ความละเอียด HD Plus ได้ refresh rate สูงถึง 120 Hz แล้วก็อัปเดต Android 15 ได้ด้วย ในส่วนความแรงนะครับเขาจะมากับ CPU MediaTek Helio G81 ความแรงอาจจะไม่สู้ A07 แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน เกมกราฟิกกลางๆ อาจจะไม่ได้เหมาะมาก แต่ก็พอถูไถได้อยู่เหมือนกัน ในส่วนกล้องหลังนะครับจะได้มา 2 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน และตัว 2 เป็นกล้อง AI กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power รองรับ Wi-Fi 5 GHz รองรับแค่ 4G แต่ได้ลำโพงมาถึง 2 ตัว ทนน้ำ IP54 และได้แบต 5,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ และยังรองรับการชาร์จแบบบายพาสด้วย สามารถเล่นเกมแล้วก็ชาร์จแบตไปพร้อมกันได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะเสื่อม แต่ก็ตามที่บอกไปก่อนหน้านี้แหละครับว่ารุ่นนี้ไม่ได้เหมาะกับการเอาไปเล่นเกมแบบจริง ๆ จังๆ ถ้าเทียบกับตัวอื่น ถือว่าได้เปรียบที่การดีไซน์ดูสวยกว่า ดูทันสมัยมากกว่า ได้ลำโพง 2 ตัวด้วย แล้วก็ได้จอ 120 เฮิรตซ์สเปคอาจจะไม่ได้โหดสุด แต่ก็มีจุดขายในส่วนอื่นตามที่ได้บอกไป แล้วก็โดยรวมถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าใช้มากๆอยู่เหมือนกัน แล้วก็มาถึงอันดับที่ 2 นะครับ จะเป็น Redmi 15C ก็เป็นมือถือสเปคคุ้มสายประหยัดตัวใหม่ของทาง Redmi ที่ให้ตัว RAM 8 ความจำเยอะถึง 256 กิก มาในราคา 2,900 บาท จุดเด่นในส่วนอื่นก็คือได้จอใหญ่ถึง 6.9 นิ้ว ความละเอียด HD Plus ได้ Refresh Rate 120 Hz ได้ Android 15 และได้ CPU ตัวเริ่มต้นอย่าง MediaTek Helio G81 ความแรงความโหดอาจจะไม่ลื่นเท่าตัวอื่น แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไป แล้วก็เกมกราฟิกกลางๆ ถึงแม้จะมีความหน่วงๆอยู่บ้าง แต่ก็พอเล่นได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็มีกล้องหลังคู่นะครับตัวหลัก 50 ล้าน และกล้อง AI กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนนิ้วที่ปุ่ม power รองรับ Wi-Fi 5 GHz รองรับ 4G ทนน้ำ IP64 ได้ลำโพงตัวเดียว และแบตค่อนข้างเยอะถึง 6,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ในเรื่องความแรงการเล่นเกมแล้วก็การดีไซน์ อาจจะสู้บางตัวไม่ได้ แต่ถ้าเน้นที่จอใหญ่เน้นความจำเยอะ แบตทนๆ และชาร์จไวกว่าตัวอื่น ก็กำเงินไว้แน่นๆ แล้วก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ไปต่อกันนะครับกับอันดับที่ 1 หรือว่ารุ่นสุดท้ายของเราก็คือ Poco C85 ทั้งสเปคทั้งการดีไซน์ก็แทบจะไม่ได้ต่างกับ Redmi 15C เลย เหมือนจะเป็นตัวเดียวกัน แต่ต่างแค่ชื่อแบรนด์ ที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือตัว RAM 8 ความจำ 256 ตอนลดราคาจะขาย 2,700 บาท ซึ่งก็ถูกกว่า Redmi อยู่ประมาณ 200 บาท สเปคโดยคร่าวๆนะครับก็จะเหมือนกับ Redmi 15C ไม่ว่าจะเป็นจอใหญ่ 6.9 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz CPU MediaTek Helio G81 Ultra กล้องหลังคู่ 50 ล้าน และกล้อง AI กล้องหน้า 8 ล้าน มีสแกนนิ้ว สแกนใบหน้า ลำโพงตัวเดียว Wi-Fi 5 GHz รองรับ 4G ทนน้ำ IP64 แล้วก็แบต 6,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จไว 33 วัตต์ เอาง่ายๆก็คือสเปคเหมือนกับ Redmi 15C แต่ราคาถูกกว่า 200 บาท ได้จอใหญ่ได้ความจำเยอะแบตทนชาร์จไวเหมือนกัน แล้วก็ดีไซน์ก็ยังเหมือนกัน ถ้าอยากได้ราคาถูกกว่า ไม่ติดว่าเป็นแบรนด์ไหน Poco C85 ก็จะน่าสนใจมากกว่า แต่ถ้าชอบ Redmi ยินดีที่จะเพิ่มเงิน 200 บาท Redmi 15C ก็จะน่าสนใจมากกว่า สนใจรุ่นไหนหรือว่าอยากได้รุ่นไหนก็ไปหาดูนะครับตามห้างตามร้านใกล้บ้าน แต่ถ้าขี้เกียจไปดูจริงๆ ก็สั่งผ่านช้อปปิ้งออนไลน์ได้เหมือนกัน ถ้าอยากได้ร้านที่ปลอดภัยไว้ใจได้ และราคาใกล้เคียงกับที่เอามาแนะนำก็สั่งผ่านตะกร้าที่ปักไว้ให้หรือว่าสั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายนี้ก็ช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ